สวัสดีครับ และแล้วก็พบกับตอนสุดท้ายนะครับ กับการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้นะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ ครับคุณครูยกตัวอย่างการค้นคว้าด้วยการใช้ Search Engine นะครับ Search Engine นะครับจะมีหน้าที่รวบรวมรายชื่อเว็บต่างๆนะครับ เอาไว้โดยการจัดเป็นหมวดหมู่ ผู้ใช้งานเพียงแค่ทราบหัวข้อที่ต้องการค้นหาแล้วป้อนลงไปนะครับคำหรือข้อความของหัวข้อนั้นๆ ลงไปในช่องค้นหาครับ ส่วนของวิธีการสืบค้นข้อมูลนะครับ 1 นะครับ การระบุคำเพื่อใช้ในการค้นหาหรือที่เรียกว่า keyword นั่นเองนะครับ โดยในเว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้บริการการค้นหาข้อมูลนะครับ จะมีช่องเพื่อให้กรอกคำที่ต้องการค้นหาลงไป แล้วจำคำดังกล่าวนะครับ ไปค้นหาข้อมูล ที่ได้จัดเก็บไว้ในฐานข้อมูลของระบบนะครับ เช่น ถ้าเราต้องการที่จะค้นหาข้อมูลกับหมีแพนด้า ให้พิมพ์คำว่าหมีแพนด้าลงไปในช่องเว็บไซต์ Google ครับ 2 นะครับ หาคำจากหมวดหมู่นะครับ การให้บริการการค้นหาข้อมูลด้วยวิธีนี้นะครับ จะเปรียบเสมือนว่าเราเปิดเข้าไปในห้องสมุด ซึ่งได้จัดหมวดหมู่ของหนังสือเอาไว้แล้ว ซึ่งภายในหมวดหมู่ใหญ่ ๆ นั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยหมวดหมู่ย่อยๆ เพื่อที่ให้เราได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นครับ การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลนะครับ การค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจำเป็นจะต้องมีคำสำคัญใช้ในการค้นหานะครับ เมื่อค้นหาแล้วจะพบกับเว็บไซต์ ซึ่งจะต้องเลือกเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วจึงนำข้อมูลไปประมวลผลเป็นสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ คุณครูอาร์มหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากการศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ